อ่ะสวัสดีทุกท่านพบกับช่องกมลธนรรษ ก็ที่หายไปนานเราจะมาอธิบายสาเหตุเลยตามชื่อคลิปเลยนะทุกคน อธิบายสาเหตุเลย ตอนนี้ที่หายไปนานอ่ะเพราะว่าไม่มีคลิปจะลงนะทุกคน คือเจ้าของช่องมาป่วย ป่วยแล้วมันแบบเหมือนเอวเคส เอวเคสนี่มาจาก ไปล้มนะทุกคนคือวันนั้น วันที่หนึ่งกันยาที่บอกเขาขอพักอะอีวันนั้นอะอยากพักจริงๆ วันที่สองก็อยากพัก วันที่สามก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเลย วันที่สี่ก็ไม่ได้ถ่าย วันที่ห้ามาถ่ายคลิป ถ่ายเสร็จอะไรเสร็จแล้ว จะเอาจะไปโหลดฟุตให้คนตัดต่อ ก็ถือโทรศัพท์ไปด้วยแค่เครื่องเดียว แล้วตอนนั้นฝนตกหนัก คนตัดต่ออยู่คนละบ้าน แล้วทางเดินมันเหมือนลื่นอ่ะ มันลื่นนะทุกคน ลื่น ลื่นล้มเลยบืด แล้วเหมือนว่าหงายท้องไปเลยใช่ มันหงาย ตอนนี้ยังเจ็บอยู่นะทุกคน ปวด ปวด เนี่ย ไปหาหมอมาเมื่อวาน หมอก็เลยให้ยามาเนี่ย ของจริง ของจริง ก็พักผ่อน ไข้ขึ้นบ้างตอนกลางคืนนะทุกคน ไม่มีน้ำมูก ไม่มีอะไร แล้วก็ปวดฟัน ปวดฟัน ใช่ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะทุกคน อืม ก็ขออภัยด้วยในการที่ไม่ได้ถ่ายคลิป เดี๋ยวจะทยอยลงคลิปดองให้ทุกคนดูนะให้ทุกคนที่ดองไว้ เมื่อวันที่ห้าแหละ ที่ถ่ายวันที่ห้า ถ่ายเสร็จเดี๋ยวจะเอาลงให้ดู ตัดเสร็จอะไรหมดแล้ว ขาดอินเทอร์เน็ต หยอกหยอก ขาดคนไปโหลด ปกติจะโหลด จะลงเองอะไรเอง เพราะว่าถ้าให้คนตัดต่อไปลง มันไม่รู้เรื่องอ่ะ ใช่ ก็ใส่แมสนิดนึง อืม ก็ไม่สบายนะทุกคน หมอให้ยามาเต็มเลย คลิปนี้ขอ สองสาม นาทีพออธิบายให้ทุกคนเข้าใจนะทุกคนว่าเจ้าของช่องที่หายไปนานไม่ใช่เพราะขี้เกียจ หรือไม่ใช่เพราะอะไร เป็นเพราะไม่สบาย คลิปของวันที่ห้า ตอนนั้นยังไม่สบาย ตอนนั้นคือไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่คืนวันที่ห้าแหละที่ลื่นล้ม แล้วก็วันจันทร์ก็ เอ๊ะ ทำไมปวดจัง วันจันทร์ไม่ได้คิดอะไรเลย เพราะว่าไปโรงเรียนด้วย พอวันอังคารมันเริ่มไม่ดีแล้วนะ พอไปถึงวันพุธของเมื่อวาน เมื่อวานวันที่แปด วันนี้วันที่เก้า วันที่อัดวันที่เก้า เมื่อวานวันที่แปด ก็เลยไปหาหมอนะทุกคน หมอบอกว่ามันเอวมันเคสนะทุกคน ให้ยามาเต็ม ก็ใครที่รอชมคลิปอยู่ก็ขอบคุณด้วยนะทุกคน เดี๋ยวจะทยอยคลิปที่แล้ว อันเนี้ยเนี่ยของวันที่ห้า ไปดูไปตามดูกันด้วยนะทุกคน ก็ขออภัยด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะทุกคน ก็ใครที่ติดตามดูด้วยก็ขอบคุณมาก เดี๋ยวถ้าหายป่วยเมื่อไหร่จะอัปเดตนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะทุกคน อี ไปแล้ว